สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับนุ่นสวนขวัญข้าวนะคะ วันนี้นุ่นจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ มาชมซิงโกเนียมนะคะ ตัวนี้ เป็นตัวแรกละกันตัวนี้นะคะเป็นซิงโกเนียม pink salmon นะคะ ตัวนี้นี่ เป็นไม้วางข้อนะคะทุกคนตัวนี้ค่ะกลายร่างแล้วเนาะลักษณะใบของเขานะคะก็จะเป็นสีชมพู แถบขาวแล้วก็มีเขียวแบบนี้เลยนี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนเรามีเหลืออยู่ประมาณห้ากระถางนะคะ ตัวนี้ ท่านใดสนใจนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ พิงค์แซลมอนของเรา ต่อไปตัวนี้นะคะ เป็นน้องไตรคัลเลอร์นะคะทุกคน นี่ค่ะ ลักษณะไตรคัลเลอร์นะคะ เขาก็จะมีอยู่ประมาณสามสีค่ะ นี่ ก็จะมีสีชมพูขาวแล้วเขียวแบบนี้นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นไม้วางข้อนะคะทุกคน และตัวนี้นะคะจะเป็น ซิงโกเนียม Milk Confetti นะคะ ที่ทุกๆคนกำลัง ตามหาหรือว่า ทุกทุกบ้านมีแล้วเนาะ ตอนนี้ราคาแบบ น่ารักมากเลยนะคะทุกคน ตัวนี้ราคาอยู่ที่กระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ นี่ ราคาดีมากเลยนะคะ แต่ก่อนแพงมากเลย ท่านใดที่กำลังสนใจนะคะ หรืออยากลองรับไปเลี้ยงดูนะคะ สามารถโทรมาได้เลยหรือทักไลน์มานะคะ เดี๋ยวนุ่นจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องสวนขวัญข้าวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ